ไม่ใช่นะคะ เรามาดูน้องช้างนะคะ น้องช้างจาก เอ่อแม่มะลิ
หนึ่งโต๊ะที่มีเปิดที่ข้างๆสว่าที่เสาทุงโดะ
ไททัสแน่ เอ้ย จิ๋วจิ๋วไหม จิ๋วไหม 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 <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เมื่อกี้มันสะดุดนะคะเดี๋ยวมาใหม่ ว้ายว้ายว้ายในตัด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  เอ้ยโอ้ยทำไมมาไกลจังเลย
น้องกลัวน้องกลัว
โอ้ย น้องยังไม่แข็งแรงเลย เออยังแบบว่ายัง แต่ว่าก็ถือว่าแข็งแรงมากนะคะก็ยังไม่ค่อยแบบเท่าไหร่
จับตัว จับตัวเหรอ
<chuckles> สูงยาวเขาดี โอ้ยดูเดินดูเดิน ยังไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะคะ แต่ว่าออกมาแค่แป๊บเดียวเดินขนาดนี้ก็ถือว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แข็งแรงมากๆเลย เอ็นดูว่าตัวจิ๋ว
ใส่สลิงนะครับ ป้อนน้องก่อน
ดูเดินดูเดินดูเดิน โอ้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 ยเซเซเซ เห็นปะดูสิเดินเซ น้องเดินเซดูเดินเซ <chuckles> เฮ้ยทำไมน่ารักจังเลย เดินอ้อมเลยนะคะ เดินหาเนี่ยคนเขาอยู่กันทางนี้ก็เดิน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  อ๋อเขาจะป้อนนม น้องจะกินนมครั้งแรกนะคะ <chuckles> สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีคุณแม่เพ็ญจันทร์ค่ะ อ๋อน้องกำลังจะกินนมนะคะ แต่ว่าดูดออกมานะคะ บีบบีบนมแม่ออกมาใส่ใส่แก้วนะคะ ใส่ขวดเนาะ เราจะป้อนเขากับสลิง อืม อืม
นะคะเราไปดู ไปดูกันใกล้ๆนะคะ น้องได้กินนมแล้วนะคะ บีบ ออกมาจากแม่นะคะ
พี่ควานเขียวจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรครับ
ยังเลยครับ ยังคิดไม่ออกตอนนี้ครับ
ควานเขียวบอกว่ายังคิดไม่ออกนะครับ
คิดไม่ออก
แล้วคุณแม่นะครับ
จะเอ๋
ให้น้อง
ตื่นเต้นยังตื่นเต้น
ยังตื่นเต้น ยังไม่มีชื่อเลยครับผมยังตื่นเต้นนะครับผม โอ้ยหนูกินนมแล้วนะครับผมอยากกินนม
ตอนนี้ควานเขียวก็ยังป้อนนมนะคะ
ถ้าหิวแบบน้อง
นมจากคุณแม่มะลินะคะ
ทุกอย่าง
พืชสำเนียงก็รอดเนาะ อย่าดิพืชแล้ว น่ารักอ่อน
ลิงหวานมาได้หนอ
อยู่ในน้ำซุปปลาเราก็หา
ครับ อืมเอ้คำใหญ่เลยอันนี้ได้คำใหญ่เลย
มันนั่งแบบมันเนาะ
ได้คำใหญ่เลยนะ
นางแบบนางงาม
นางแบบ
แบบนางงามมันคือโน่เด้งไป
ที่นางงามอะไรอีก
อืมน้ำลายไหลยืดเลยนน
บางวันเด้อยังว่า เด้อบางวันระบบ
น้ำลายไหลยืดแล้ว
เด้อโยมจังจังลืมว่าละ
เลยครับ
พ่อเขาชื่อแหลมทองนะคะ อ่ะพ่อเขาอยู่ที่ภูเก็ตนะคะตอนนี้ พ่ออยู่ภูเก็ตแม่ตกงานมาจากภูเก็ตนะคะตอนก็อยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็ตกงาน กลับมาคลอดอยู่บ้านนะคะ
เยี่ยมตุ๊มันแม่ไม่ปืนด้วยแก
คุณพ่อเขาเป็นซีโดเนาะ
ครับนี่มาตรงนี้มาตรงนี้
สีโด ไปเหล็กแล้วนี่จะเอ๋ จะเอ๋
แต่ว่าก็ได้ความป่อนเยี่ยงไปก็ลูกติดตัวหนึ่ง มาก็ลูกติดแกก็ห่อเยอะ เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
อันไงเนี่ยโซนึง
เออไปดูกันกลองเนาะไม่กันมาเน่าเนี่ยไอ้ตีกันมา
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วใจเย็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เรามาดูน้องช้างกันนะคะ ของแม่มะลินะคะ ช้างที่ตกงานมาจากภูเก็ตนะคะ พ่อเขาก็อยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็ตอนนี้ก็ ตกลูกแล้วนะคะ เป็นลูกสาวนะคะ โอ้ โอ้โอ้ยังไม่แข็งแรงนะคะ ยังเดิน เดินยังไม่แข็งแรงนะคะอ่า อืม จะไอ้ไก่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 
กัน
โอ้ยโอ้ย พ่อควานเขียวก็ป้อนอยู่นะคะ จะเอ๋ เอ๋ สวัสดีนะคะ สวัสดีเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะตาน้องก็ยังแดงอยู่เลยนะคะ
ทำไมเขาถึงขุดหลุม อ่ะลูกแล้วทำไมเขาถึงขุดหลุม
ทำให้แม่มัน
จะเอาลูกไปเข้าไปกินนม
ทำที่ไว้ให้ลูกเข้าไปกินนมเดี๋ยวก็จะขุด
อะไร
ลูกคน
ฮะ
ต้องใช้ไม้บัง
อาศัยแล้วเอาหนักอ่ะ เอาใส่แล้วอากาศ
ตอนนี้ยังทำขุดหลุมนะคะขุดหลุมเพื่อจะเอาน้องไปกินนมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เรายังอ่ามาแล้วมาแล้ว ความปลอดภัยยังยัง ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะคะพูดตรงๆเลยว่าเพราะว่าลูกยังไม่ได้กินนมนะคะถ้ากินนมกับแม่ได้ตอนนั้นก็คือว่าปลอดภัยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พ่อควานยังพากันขุด
ต้องเต็มจริงๆเลย
เออไม่ช้างมันอยากกอดลูกมัน งานละได้นะกลับ
ในวิธีเปิดตีนะผม
เออครับ
น้อง ช้างที่คลอดออกมาแล้วตัวสูงน่าจะต้องใช้เวลาในการหัดเดินนานกว่าช้างที่เตี้ยกว่านะคะไม่เกี่ยว
ดันมุมมองดันมุมมองก็ให้กรรมการตัดสินใจ ส่วนความให้ก็
ตรงไว้คือในก็ให้คือให้วางคือ เนี่ย
เออ
น้องน่ารักมากเลยนะคะน้องน่ารักมากเลย
เวลาเพื่อที่จะอนุรักษ์ให้
เดี๋ยวเราเรามาคอยลุ้นกันนะคะว่า เราจะเอา น้องไปกินนมแม่มะลินะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้ยังขุดนะคะ ขุดหลุมเพื่อเอา เสาลงแล้วก็จะผูกแม่ไว้กับกับ กับเสานะคะแล้วก็ เอาเพื่อความปลอดภัยของน้องช้างนะคะ เราจะผูกอคอติดกับเสานะคะไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยนะคะ
เขาก็จะ ออกเองนะคะจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่ช้างอยู่ที่แม่นะคะ แต่ละเชือกบางเชือกก็ออกเร็ว
ดูนะคะ อยากมาหาลูกนะคะดูนะคะดูแม่นะคะ อาการแม่นะคะ ตรงไอ้ยิงเด้อ นี่นะคะทักทายกันแล้วนะคะ ทักทายทักทายลูกนะคะดู ความห่วงใยของแม่นะคะ นะคะ แต่ก็เรายังไม่กล้าปล่อยเข้าไปนะคะ เพราะว่ากลัวถ้าเขาดึง เราก็ต้อง อ่าป้องกันไว้ก่อนนะคะถ้าเขาดึงได้หางได้ขา ก็กลัวนะคะกลัวว่าเขาจะไปทำอันตรายลูกนะคะเพราะว่าเขา อ่าลกก็ยังไม่ออกนะคะ ลกช้างก็ยังไม่ออกนะคะตอนนี้ ค่ะขอบคุณค่ะน้องอ่าน่ารักค่ะเดินเก่งจ้ะใช่ค่ะ เดินเก่งมากเลยนะคะนี่นะคะ น้องเดินเก่งมากเลยนะคะ
ต้องพยุงไว้นะคะ อ่าต้องต้องช่วย
ยิงมองใจยิงมองเก๊ ใจยิงมองหัดตึกเก๊
อุ้ยหางตรง
ตัวสูงมากเลยนะคะ สูงเข้าเอว
เนาะ
เลยนะคะ
หางตรงมากเลยค่ะแม่ค่ะพอ
เรามารอลุ้นนะคะ ลุ้นกันว่าน้องจะเข้าไปกินนม ได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้พ่อควานก็ยังคิดหาวิธีอยู่นะคะ เพราะว่าอ่าตอนคลอดนะคะ น้องก็ แม่มะลินะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ลงขุดหลุมกันนะคะ ตอนคลอดใหม่ๆก็เหมือนว่าจะกดลูกนะคะ จะกดลูก ก็เราป้องกันไว้ก่อนนะคะ โดยการขุดหลุมนะคะ แล้วก็ผูก คอติดกับต้นกับเสานะคะ
ก็ประมาณนั้นนะคะ แต่เราก็
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทั้งสิบสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เรามารับชม อ่า น้องช้างจากอ่าแม่มะลินะคะ
ตอนนี้ก็
ไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าอ่าจะเอา น้องเข้าไปกินนมได้อย่างไรนะคะ
ว้ายชน สแมทนิ้วแล้วนะคะคือใช้ใช้แมท
นี่นะคะ เราก็กำลังจะ ยกเสานะคะ เพื่อที่จะผูกคอมะลินะคะ แม่มะลินะคะ
อย่าบาแบะว่าเลยอย่าบาแบะ
นุ้ยเล็กนาวอีแบลงกันเนี้ยก็เลยเออจะช่วยโนยง บิไอดูนได้ไอดูนคลั่งไอเอกลัวได้มุดกลัวแต่แต่ได้ ถ้านานมากก็ไม่ดีนะคะ น้องช้าง
ไอ้ดงสันไอ้ดงสัน
อ่าจริงยังไม่ปลอดภัย เพราะว่าถ้าลูกได้กินนมตอนนั้นแหละ ถึงจะปลอดภัย อืมตอนนี้นะลูกยังไม่ได้เข้าแม่ ก็ยังไม่ยังไม่รับรองความปลอดภัยนะคะ ไปแล้ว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  วิ่งแล้วนะคะ
ไปไปอยู่นู่นแล้วไงไปไปอยู่นู่นไป
น้องวิ่งแล้วนะคะ
แม่มะลิจนถึงเที่ยงคืนแต่แม่มะลิมาคลอดตอนเช้าอสมนอนมั่งหรือยังคะน่าจะเลยนะคะน่าจะยาวมาตั้งแต่ สามเช้าแล้วนะคะ
จับอาโชคอาลาภนะคะ วันนี้เยอะเยอะตั้งไข่แล้วนะคะ ตั้งไข่แล้วนะคะ
เออเก่ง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 
โอ้ยล้มแล้ว ล้มแล้วล้มแล้ว
เนี่ยจะได้เก่งเก่งจะได้แข็งแรง
น้อง สูงมากเลยนะคะค่ะใช่ค่ะน้องสูงมากเลยนะคะ
เนี่ยจะได้แข็งแรง
สูงเท่าเอวพ่อพ่อควานเขียวเลยนะคะ น้องสูง
ฟันเขียวอนมมาล่อฟันเขียวอนมมาล่อนะ
นี่นะคะน้องเดินเก่งมากเลยนะคะเดินไปเดินมานะคะ
ยายจอยดึงโคนเลยกัน
ฮะ
ยายจอยกันพี่น้อง
สามสาวดาวซิ่ง เป็นลูกชาย
ลูกชาย
ได้ลูกชายนะคะ ลูกเทวดาเขาว่า
ได้ลูกเทวดา
<laughs> เออสามสาวเขาว่า
ได้ลูกสาว
ได้ลูกเทวดานะคะของ
วันเดียวกันเลยนะ
วันเดียวกันนะคะแต่ของอ่าสามสาวดาวที่ดาวซิ่งจะเป็นตอนกลางคืนนะคะ
อืม อันนี้คลอดง่ายนะคะมันยังจะคลอดง่ายมากเลยนะคะ
ตอนนี้อ่าของแม่มะลิจะเป็นตอนเก้าโมงนะคะเก้าโมงกว่า
ได้ได้โชคได้ลาภเลยนะคะเก้าโมงเลยนะคะ
ๆอืม เก้าโมงสิบเจ็ดนาที
เก้าโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะน้องได้คลอด นะคะ
ตั้งไข่แล้วนะคะตั้งไข่เดินเดินเก่งมากแล้วก็สูงด้วยนะคะ
ช่วยแชร์ให้หนูด้วยนะคะโชคดีให้น้องวันให้น้องด้วยนะคะที่ติดตามเปิดตาไว้ให้น้องด้วยนะคะ
นี่นะคะ แหมเยอะไปทำอะไรน่ะตาลบอะตา แล้วอะ อืม
ดูต่อยนะ พอหายดึงดูต่อยแต่เป็น
เหาะเหาะอ่ะเหาะเนนตาบิตะโบะเนาะ ลิ้นลิ้นเขาไม่ไม่ไปข้างๆใช่
เรียนอยู่แท้
ค่ะ
เนี่ยแค่แค่วัดดาตรายแค่ตาละอันนี้
เออ
แต่เนาะ
แต่เหาะมูให้นะอ่าน้องตกแตกนะจะลิ้นจะแลบไปข้างหลังข้างๆจนนึกว่าลิ้นห้อย
พี่ฮิวเออพี่กับลงลง
แม่น อืม นี่นะคะ
ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กดแชร์เพื่อที่อ่าจะได้เห็นน้องช้างความน่ารักของน้องนะคะเพิ่งคลอดใหม่นะคะ ของแม่มะลินะคะ คลอดแล้วนะคะ น่ารักมากเลย ดูแม่เขานะคะ แม่เขา ตอนนี้ก็จะยกเสานะคะ เสาก็ใหญ่มากเลยนะคะ ต้องช่วยกันนะคะ
กั้นบ่
กั้นผู้หญิง
ว่าอยู่
อืม
เอเอปนาเอเลยบ่
อืม
เอเลยบ่แน่เอเลยบ่
ดู กินนมนะคะ ผู้หญิงผู้หญิง เขาได้ลูกสาว ลูกสาวหุ่นนางงามได้
ดูเลยล่างจ้อง
อืม
ดูไม่ลองแล้วลูกคิดยัง
นี่อ่าพ่อควานช้างนะคะ ช่วยกันยกเสานะคะฮะ ยกเสาเอาลูกเอาเอาแม่ผูกไว้กับเสาแล้วก็ เอาลูกไปกินนม อืม อืม พ่อควานยังช่วยกันอยู่นะคะ ควานช้างบ้านตาทิพย์นะคะ ก็ยังช่วยกันอ่าดูแม่นะคะ ห่วงลูกมากเลยนะคะ คิดถึงแล้ว คิดถึงแล้ว เมื่อไหร่จะเอา จะเอาไปกินนมดูแม่มะลิก็คิดถึงถึงลูกนะคะ แต่ลูกเขาเขาไม่ได้ เอ่อรู้สึกว่าแม่เขาคิดถึงเลยนะคะ กินนมอยู่กับพ่อควานเขียวนะคะ กับคุณตาทิงนะคะ อยู่กับตาเขานะคะตอนนี้ เฮ้ยนะอาทิตย์วันนั้นขยมมันเองนะ ที่นวม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้ก็อ่าเราเขาฝังอ่าพ่อควานฝังเสาแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอาน้องช้างเข้าไปกินนมนะคะ แต่ลูกของแม่มะลิก็ยังไม่ออกนะคะ ยังไม่ออก นี่ดูใกล้ๆนะคะ จะเอ๋ ตาแป๋วยังแดงเลย ตาแดงแดง น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ก้อยคลอดแล้วแม่มะลิ
ดิ้นแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อควานก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับผม แล้วก็
จ้า
ยังเวียนมารับชมความน่ารักของน้องๆได้นะครับผมที่ช่องพังดาซ่าพายขวัญชัยนะครับ
เล็บเขาก็ขาวนะคะเล็บขาวนะคะ
สวัสดีครับ
น่าอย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 ากออกกล้องแล้วหยอกแล้วหยอกคุณยายแล้วหยอกยายแล้วนี่
น่ารักมากเลยนะคะแข็งแรงมากเลยนะคะ
เอ
เริ่มเล่นแล้วเริ่มเล่นแล้ว
เออเออเออจะไปไหนจะไปไหนคะจะไปไหนคะคนสวยคะ อ่า เราต้องถอยนะคะ <laughs> ฮะ
แค่นี้ก็รู้จักอ้อนแล้วนะ
เอ๊ะ
แปดโมง
อยากกินอะไรเนาะนี่คุณยายไม่มีนมให้กินเลย เดี๋ยวเรากินนมแม่นะคะ เรากินนมแม่เดี๋ยวเขากำลังจัดการเอาฝั่งโน้นอยู่นะคะ
เออ
เดี๋ยวเราค่อยลุ้นกันนะคะ ว่าแม่มะลิจะเป็นอย่างไร จะเอ๋ เอาน้ำตาลเลยบนเขา
นะ
อันดับมัดอะไร
อืม
น่ะดะมัดอะไรไอ้ตี
ในธรรมดาคือลอจู้นะ
อืมไอ้ดงขึ้นลมเนาะ
กำลังลอปึ๊ อากาศเออ
โดนอากาศโดนลม
ดูงวงเล็กๆงวง
ใช่ไหมครับ
แม่รับน้องไหมคะก็ ก็ไม่เนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ว่ารับไหมนะคะแต่ก็ร้องหาลูกเหมือนกันนะคะลูกก็ร้องหาแม่
ก็กำลังรอตับปุ้งอยู่เพื่อยาแล้วเนาะ
แม่ก็ร้องหาลูกนะคะนี่แม่ก็มาจับมาหอมมาดมลูกนะคะ
อืม
ถ้าคือเอาลูกไปเข้าใกล้ๆนี่คือจะร้องแล้วนะคะจะมาดมนะคะ
เลยได้ไอ
เห็นภาพแล้ว
เออ
รู้สึก
อาดิ้งฮุดเลย
แข็งแรงเร็วเร็ว
น่ารักเก่งว่าดิ้งฮุดเลยแม่
ที่มีสองสาวน้อยเลยนะคะ
อุ้ยน่ารักเก่งมากหน่อยเอ้ย
ลูกน้อยของคุณแม่ทองมะลิกับครอบครัวความแข็งแรงแข็งแรงนะ
อืมก็เลยนะเออขอบคุณละเด้อ
อืม
เด็กน้อยค่ะ
หางก็สวยนะคะ
เวลามา
เล็บก็ขาวนะคะเล็บกี่กี่เล็บฮะตาทิ้ง สิบหกหรือสิบแปด
แม่แม่ จองแม่ตาติง
แปดสิบแปด
สิบแปดนะคะ
สิบแปดเออเลย
สิบแปด
สิบแปด
ตัวสายปกเออไหม
เล็บสิบแปดนะคะไปดูเล็บเขาเขาเลยร้อง
ที่แม่นับแจ้งหน้ากับปานั้นอันนี้ไหม หน้าสิบหลังแปด
พ่อควานนะคะ
ปัดใจนะ อยากเจอนะไม่ดิ้งฮุดเลยสักติง
อะยังอะยัง
เออขนาดดิ้งจับสมเสนสุดยอดเนาะ เอามือแป้เราก็หยิบเอาเลย เบอร์บนเอแล้วเฮ้ยถ้าจุดเตียงซอ
คือน่ะลักไอ้หนึ่งอันไหนนะนุทอทิ้ง ลักเหรอ ไอ้คือน่ะไอ้หนึ่งบิโก้ไปเออ เอ้ยน่ะเลื่อยคือคือน่ะไอ้เคิร์กไป ตอนนี้ข้อความยังเปลี่ยนกันนะคะ สลับกันขึ้นลงนะคะ เพราะว่า อ่าเลื้อยอยู่ข้างบน เมื่อยมือนะคะ ต้องเปลี่ยนกันนะคะ สลับกันขึ้นลง
เนี่ยกันละเยอะใช่ไหม อืมเจอไหม เนี่ยไม่ต้องไปเนี่ยมากันเองเลย เฮ้ยนาดิ้งให้นะเนาะ เนี่ยสะนึกกันง่ายเฮ้ย เนี่ยสะเนี่ยไม่บีบี เนาะ เออนาดิ้งยาวแล้วหิวบอมดิ้งมาเออ หิวบอมดิ้งมาเออ หิวแล้วค่ะไปดูหิวแล้ว หิวแล้วค่ะน่าจะดื้อนะ
สะดือไอ้ไอ้ตัดละเลย
บ่
พี่ปะบสะดือเขาจะ อ่าไม่เหมือนตัวอื่นนะคะ ก็จะเหมือนกับอ่า
ในสะดือ
ตอกแตกนะคะ สะดือเขาจะหลุดเลย สะดือจะขาดอยู่ติดกับไอ้นั่นเลยเด้
เฮ้ยน้องหาย
ปกติ
ตาเปียไป
<laughs>
เราเป็นตาดีอะไรเนาะ
ปกติสะดือเขาจะมัดไว้เนาะ อันนี้สะดือ ค่ะ สวัสดีทั้งสิบหกท่านนะคะ
ฟังเออ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้สักเต้นกันเลย
ข้อความยัง จะขาดแล้วนะคะ เราต้องรัดกุมหน่อยนะคะ
อย่างเอ้ยเวลาจะตายภายในจะดึงชะตา
ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเรา แก้ไม่ได้เลยนะคะ
นี่ใหญ่มัมนึกไว้
ยกบิ๊กแล้ว ยกบิ๊กแล้วบอ
ใหญ่มัมนึกไว้ ใหญ่มัมนึกกัน เออ น่า
เออเดี๋ยวเจอนะ
เออ น่าตั้งไว้บอกไว้ไหม
กันไอ้นังไอ้ไอ้
โอ้ยอย่าตามมันอย่าไปดินนะโม ไปแต่เหมือนกันจุดซับ
โอ้ยบอยให้ เอ๊ะก่อนนะ lại cho mẹ ăn cào tường cho mẹ chèm mất nè.
สวัสดีค่ะ <chuckles> ใครจะเดินไปหาแม่เขาแล้วนะคะทุกคน เขาจะเดินไปหาแม่เขา เดินวนไปวนมานะคะ สวัสดีแม่ ๆ ทุกท่านนะคะ <chuckles> ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ ดูเดินสิ ดูเดิน หนู โอ๊ย ร้องไห้แล้ว เออ ร้องแล้ว เกล แข็งแรงจังเลยนะคะ โอ้ ดู ๆ ๆ โอ้ เดิน ๆ เออ ๆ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 
นี่เนี่ยเอออันนี้ปันตัวเนี่ย
<chuckles> เหม่อคราง <chuckles>
เอออันนี้
ในยูทูบเนาะ บ่ค่อย บ่ค่อย ชิดแซง อ่า บ่ค่อยก็ชิดแซง ใส่พังก็ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไง
อันนี้ความอันนี้ความจำเปีย
อ่าบ่ค่อยเป็นแซงนะดูน ๆ แซงไปดอง
ความจำเปียถ่ายคลิปความจำเปีย
<chuckles> อ้าว ดูแม่นะคะ แม่จะเข้าหาลูก โอ๊ย ขายาวตัวสูงมากเลย ลูกแม่มะลิ ใช่แล้วค่ะ ขายาว สูงยาว เข่าดีมากเลยค่ะ ตัวสูงยาว เข่าดีจริง ๆ เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ ให้ลูกเข้าหาแม่เลยนะคะ เพราะว่าแม่เขายังแบบมีอารมณ์แบบเหมือนปวดท้องจะ รกยังไม่ออกนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เอาเข้า
ทำแม่ของไหนเด็ดแม่กลางแต่เป็นเซฟเลย
ลูกก็อยากจะเข้าหาแม่แล้วนะคะตอนนี้ <chuckles>
อันวงได้กับโกได้เลย
อืม ดูได้ไหมคะทุกคน ชัดหรือเปล่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตวันนี้เป็นยังไงไม่รู้นะคะ มันแบบ
แม่เป็นมือชอบ
ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไรนะคะ แม่ ๆ ที่รับชมอยู่ชัดเจนหรือเปล่า หรือว่าสะดุดไหม เบลอไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คอมเมนต์ได้นะคะแม่ ๆ ทุกท่านจ๋า อืม เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะแม่ ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวไว้จะมาถ่ายคลิปความน่ารักของ อ่า น้องพังน้อยให้แม่ ๆ ได้ดูเรื่อย ๆ นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลก์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่อง ช่องน้อย ๆ ของน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ